อ้าคดีดื้อเอา <laughs> ใส่กระโปรงไปเลยเตะ
<laughs> ไม่ได้ใส่กระโปรง
คดีมันถ่ายหรอ <laughs> สวัสดีครับ
วันนี้รจนาจะไปนอนเฝ้าไร่ค่ะ พี่นายบอกว่าไปคนเดียวนี่เจอหมูป่าทุกคืนเลยค่ะ ไม่ได้เอาเจ้า2ตัวไปด้วย <laughs> แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปค่ะ
แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป
ช้างก็มาหมูก็มาค่ะ พี่นายไปนี่คือเห็นประจำเห็นตลอดแล้วก็มาแบบระยะแบบ ใกล้มากค่ะ เพราะว่าไม่น่าจะเห็นหมาหรือเปล่าหรือว่ายังไงไม่แน่ใจเนาะ
ไม่ได้กลิ่นหมา
นี่ไง
ถ้ามีหมาไปด้วยหมูจะได้กลิ่นหมา
นี่ วันนี้ดื้อเตรียมตัวละดื้อรู้ละนี่มาแล้วครับ เลิกติดสาวแล้วไง ก็มาติดพ่อติดแม่แล้วนี่เอ๊ะดูเขามานั่งดูนี่ เนี่ยนั่งทับขาคนน่ะนะเอ๊ะ ใครจะไปเที่ยวด้วยครับ กำลังเตรียมของไปค่ะ วันนี้ พี่นายก็ทำเรือนรจนาไปเรื่อยๆนะคะ กับไอ้ เลิกค่ำค่ะ ก็เลยได้ไปหนองมะกอกค่ำถ้าเราไปแต่วันแล้วก็จะเสียงานทางบ้าน เพราะว่าช้างพ่อใหญ่ก็ลงดึกๆค่ะ หมูป่าก็เหมือนกันค่ะ
ช้างช่วงนี้นี่ห่างๆเพราะว่าเขาติดข้าวกำลังตั้งท้อง ทีนี้เขาจะไม่สนใจมันเลยเหมือนอย่างที่ผมเคยพูดเลยถ้าว่าข้าวในนาหนองมะกอกตั้งท้อง เขาจะเดินผ่านไล่มันไปเฉยๆก็มี
เขาเฝ้าไว้กินข้าว
ที่เคย ใช่ไปกินข้าว เขาจะไม่กินมันเลยทีนี้หมูป่านี่แหละ ไปเฝ้าระวังหมูป่า
เดี๋ยวเอาดื้อไป เดี๋ยวดื้อไปจัดการหมูป่าเนาะ
เอาดื้อกับตุ้ยนุ้ย ไปวิ่ง
ไปลูกถอยเดี๋ยวแม่จะเตรียมกระเป๋าก่อน
ไปไล่หมูป่า เนี่ย
ยังมายังไม่ได้เอาขาขนมไปพึ่งไว้ข้างนอก
พึ่งข้างนอกบ่ได้ไอ้นั่นแห้งน้ำหมอกน้ำค้างแห้ง
เอามาอื่นเช้าค่อยเอาไปพึ่ง
เปียก ยามเช้าเปียก
เดี๋ยวตอนเช้าค่อยเอาไปพึ่ง
เออ
สวัสดีค่ะ พบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ วันนี้รจนาได้เลิกได้ยามไปนอนเฝ้าไร่มันแล้วค่ะ หลังจากไม่ได้ไปหลายคืนเลยค่ะ รจนา
เตรียมละ
จะเอาเป่า <laughs> พี่นายก็ไปเฝ้าอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะคะ ดีค่ะ เดี๋ยวรจนากับพี่นายขอตัวเตรียมของก่อนค่ะ สมุนพร้อม
พร้อม
พร้อมแลนมาละ <laughs> แลนมาหูได้นี่หูได้นี่ คืออย่างเตรียมตัวละ เตรียมละ
เอาอย่างนี้ล่างอย่างนี้ข้างนอก
ล่างอันไหน
ล่างของ
เอาโอ้ยเม็ดบักม่วงอู้ไอ้นาย ลืมเลยนี่เขา
เดี๋ยวดื้ออย่าเฝ้าดื้อ
เอามาไว้ให้อูแน่
มันง่อยแล้ว
เขาเอามาส่งแล้วอูกะลือ
เอ้าขึ้นแล้วไอ้ตุ้ยขึ้นแล้ว อักดื้อมันง่อยอยู่ขึ้นบ่รอด
อันนี้มันเม็ดขัวเม็ดขัวมาก่อน
อันนี้ดิอหยัง
นั่นแหละลังผ้าห่ม
ไปข้างหน้าเลยบ่
ใส่ได้อยู่ เดี๋ยวอูไปเปิดประตูให้
ดื้อไอ้ตุ้ยนู่นลงไหม รถขึ้นฮึบ บ่ได้ให้มานี่ให้ขึ้น พูดนะก็ต้องขึ้นมา มันว่าแม่นแล้วเด้ อ้าว
อีตุยนี่มันสำคัญ
มาเดินมา
เฮ้ย ใหญ่เป็นบ่าวเลยยังให้อุ้มอยู่
นะคือเก่าเหรอน้อยคือเก่า
อย่างงอยตุ้ยนุ้ยมันจะตกรถลงเลยนั่งลงเลยลูก อย่างงอยนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงเลยนั่งลงดีๆ ขี้ดินเต็มเลย ปัดฝุ่นก็ขี้ดินหยะเนี่ยค่ะ ปกติคือบ่เห็นมีขี้ดินหลายปานนี้
เครดิตไม่เคย
คิดฮอดป่า อุ้ยไอ้นาย หมด อ่ะเคาะหน่อย บ่ได้นอนโดนเนาะ เอาอีหยังเคาะ วันนี้เจ้าสองตัวดีใจมากเลยค่ะ
เนาะ ตอนใด
<laughs> สองตัวดีใจมากเลยที่ได้มาป่ามาถึงนี่วิ่งลงรถไป เพิ่งกลับมาค่ะ เสียงวิ่งกุบกับกุบกับอย่างกับม้าเนี่ย
ก็หมาเนาะ
ม้า
มา <laughs> คิดว่าจะหมา ก็หมา
วันนี้มีทหาร มาลาดตระเวนสองนายก็เลย จะนอนแล้วค่ะ
เราแต่ฟังเสียงเห่า
กลับมาแล้ว
เบิดขึ้นเลยขึ้นเลยแล้วก็แลนเบิดขึ้น
ไปเลาะมาแล้วก็มานอนละเหนื่อย จะมีโซลาร์เซลล์
มันมีโซลาร์เซลล์
กางมุ้งก่อนค่ะ วันนี้ กางมุ้งสี่หู นอนกางมุ้งจะง่ายกว่า ไอ้มุ้งกางแบบ เต็นท์ อ้าวหูมุ้งคือบ่มี
ไปปั้นแต่ ไปปั้นมันก็บ่เหลือเลย
ได้เด็กขึ้นมานอนตอนนั้นเลย
ต้นหนักคือยัง
กางมุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ กินข้าวต้มมัด ด้วยกันกับรจนาค่ะ เออ มาไหมคนละอัน มีการกินก่อนนอน ความจริงก่อนนอนเขาก็ไม่ให้กินหรอก แต่มันบ่มีกล้วย มันต้องไปซื้อกล้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้รจนาก็ต้องขอตัวเข้านอนก่อนนะคะ มันดึกแล้วค่ะ กว่าจะมาออกจากบ้านก็3 ทุ่มแล้ว กว่าจะมาถึงนี่ โอ้ มียุง
กางมุ้งย่านหยัง
โอ้ย ตีบ่ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ รอ ดูบรรยากาศ มุมสูงๆ
อ๋อ วันนี้เอาโดรนมาบินด้วยค่ะ
เอาโดรนมาบินด้วยครับ
ไปดูความ แหว่งของป่ามัน
มันบ่ได้เชิงว่าแหว่งไปแหว่งอยู่ทางพุ่น
<laughs> ก็มองสร้างกินตรงนั้นอยู่ติดป่าค่ะ
<laughs>
ที่ช้างพ่อใหญ่กินติดป่าเป็นเวิงเป็นงานเลยค่ะ
ติดป่า
แล้วก็ตรงนี้หรือเปล่าข้างหลังเนี่ยทางเข้าเนี่ย
ทางเข้าก็บ่ค่อยปานใดดอกมันแนมบ่ค่อยเห็นชัดปานใดดอกเพราะว่ามัน
ทางเข้า
หญ้ามันขึ้นนำ มันก็เลยรกเบิ่งรกไปแล้ว
อืม หญ้าขึ้นปกคลุม หมอกแห้งบ่ ยามเช้า
ยามคืน ยามเช้าบ่ค่อยมี
แสดงลมหนาวเหมือนเคยมาช่วงอาทิตย์ก่อนนู่นที่รจนาบอกว่ามันเหมือนมีลมหนาวอากาศหนาวเหมือนลมแรงแต่หลังมานี้ไม่เจอแล้วค่ะเหมือนจะรู้สึกได้แค่2-3วันแล้วก็หายไปเลย
เหมือนฝนยังไม่หมด ยังมาอยู่ฝน
ฝนก็ตกค่ะช่วงที่ทำบ้านเมื่อกี้นะคะที่ไม่ได้ทำคลิปก็ตก ทุกวันเลยเกือบทุกวันเลยตอนบ่ายๆก็ตกแล้วค่ะ
ตกแบบไม่มีไอ้นั่นเนาะแบบมืดปุ๊บตกปั๊บ
แต่ว่า2วันมานี้ไม่ตกค่ะ ถนนแห้งแล้วค่ะ ก็น่าจะเริ่มแล้งแล้วมั้งเริ่มจะปลายฝนต้นหนาวแล้วล่ะค่ะ
ไปฝนละโอเคครับเดี๋ยว ให้สองทหาร
รจนา
นอนเฝ้า
ขอตัวนอนก่อนค่ะ
เรานอนหลับ เอานอนฟังไหน
ก็นอนฟังเก่าแหล้วเนาะ
นอนฟังเก่า นอนฟังเพลงแต่
เปิดไฟหมุนไว้บ่เนี่ย
บ่หนาอยู่ ต้องเปิดอะ
ไฟอันนี้ก็ปิดคือกันติ
ปิด เดือนหงาย ให้หมาเฝ้า
น่ะเห็นอยู่
สงสัยฝั่งห้างตะแกะเนาะ ช้างเข้ากินข้าวครับ ตะแกะจุดใหญ่เลยฝั่งทางนู้น จุดไป 3-4 ครั้งแล้วครับ ผมมาถ่ายไม่ทัน เห็นแต่ควันขึ้นขโมงเลยฝั่งทางนู้น <laughs> แอดดื้อกับตุ้ยนุ้ยอยู่ใต้กระท่อม อยู่นั่นแหละ น่าจะเข้าป่าคืนแล้วมั้ง นู่นครับ อยู่ในกล้องทำไมสว่างจัง ที่ผมมองตอนนี้มันยังสลัวๆอยู่เลยครับ ยังไม่เช้าดีเลย ไม่เห็นครับ ผมมองไม่เห็นช้างเลยครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหน นี่ครับ ความจริงมันต้องมืดแบบนี้ครับ <laughs> โทรศัพท์รจนานี่สว่างดีมากเลย ก็สวัสดีตอนเช้าครับ ก็มืดประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วครับ ชาวบ้านก็ทยอยกันกลับบ้านแล้ว ที่มานอนเฝ้า อยู่ฝั่งทางสระโบราณฝั่งทางโน้นนะครับ สภาพรจนาหนาว
หนาว
<laughs> ก็น่าจะหนาวน้ำค้างน้ำหมอกครับ เมื่อคืนน้ำค้างค่อนข้างแรง เดี๋ยวผมจะบินโดรนขึ้นให้ดูครับ บรรยากาศภาพมุมสูง สรุปแล้วเตรียมโดรน เตรียมจะขึ้นบินแล้วครับ แต่ว่ามันขึ้นบินไม่ได้ เพราะว่าประกันหมด ก็เลยโดนตัดเขาเรียกว่าตัดอะไรไม่รู้ครับนี่มันขึ้นโชว์อยู่หน้าจอโทรศัพท์ต้องไปติดต่อ ประกันใหม่ก่อนครับ เดี๋ยวกลับไปบ้านให้รจนาติดต่อ ไปต่อประกันอีกครับเพราะว่าน่าจะครบปีแล้วแหละ เราต้องต่อประกันปีต่อปี สรุปแล้วก็บินไม่ได้ครับ เพราะว่าประกันขาด <laughs> โอเคครับ ก็ถ่ายเอาบรรยากาศแบบนี้เอาเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวต่อประกันก่อนครับจะได้บินโดรน <laughs> อ๋อถ้าเราไม่ต่อประกันเขาก็ไม่ให้ขึ้นบินเลยครับ
ก็ โดนมันขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วเนาะมันก็รู้ว่าอันใดเบิดรหัสใดเบิดทะเบียนใดเบิดเขาก็ล็อก
อ๋อ เออเอาเสียงหมาเห่า ตอนนี้ รจนาก็เตรียมตัว เก็บของใส่ ก็เรียกอะไรใส่กล่อง
สวัสดีตอนเช้าค่ะ อากาศเย็นเย็น
กล่องตัวนี้เนี่ยเราเอาไว้อยู่นี่เลยเนาะ เอาใส่ผ้าห่มใส่อะไรไว้อยู่นี่เลยจะได้ไม่ต้องเอากลับบ้าน ก็ เริ่มทยอยกันมาเฝ้า นาข้าวแล้วครับ อยู่นาดงน้ำมะกอก เพราะว่าข้าวกำลังตั้งท้องเตรียมจะออกรวงแล้ว มันหอมช้างพ่อใหญ่ก็ชอบนะ ไร่มันของผมก็เงียบครับเมื่อคืนนี้ ก็มีแต่ร่องรอยเก่าครับที่ช้างพ่อใหญ่กินนะครับเป็นระเวิงเลย นู่นครับอยู่ข้างป่า
เบิดสร้างเลยก็ยังมาหมูอยู่เนาะ
หมูแต่ว่า เจ้าดื้อกับตุ้ยนุ้ยมานี่ หมูก็จะเงียบไป มันก็ดีอย่างครับ ไม่ได้ยินเสียงหมูป่ามาเลยหรือว่าไม่เห็นเลยครับเมื่อคืนนี้ เพราะว่าหมามาด้วย หมามาด้วยนี่บางทีเขาได้กลิ่นมาเขาก็ไม่มาใกล้แล้ว ถ้าวันไหนวันหนึ่งเราไม่ได้เอาหมามานี่ เอาแต่ที่นอนหมามา <laughs> ให้ได้กลิ่น
เออ
<laughs> เมียนบ่
ว่าบ่ได้ดอกหมามันแล่น
เต
หมามันแล่นก่อนมาถึงมันก็แล่นรอบๆก่อน
แลนไปแลนมา
มันก็มีกลิ่น
ไก่ป่าก็เริ่มขันแล้วครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาว ข้าวใกล้จะออกรวง ไก่ป่าก็เริ่มขันแล้ว หรือว่าเป็นเพราะว่าออกพรรษาหรือเปล่าเนาะไก่ป่าก็เริ่มขันคืน เห็นคนแก่คนเฒ่าบอกว่าช่วงเข้าพรรษานี่ไก่ป่าจะไม่ขันแต่อยู่ ป่าทางบ้านผมนี่ถึงเข้าพรรษาได้ไก่ป่าก็ขันครับ
มาลูกมาเร็วมาพากันมาเร็วลูก
กลับมาแล้วติ
ไหนตุ้ยนุ้ยไปไหนลูก
จะได้เตรียมตัวกลับบ้าน
ไปเรียกตุ้ยนุ้ยมากลับบ้านเร็วลูกเร็ว
กลับไปทำเรือนรจนาต่อครับเพราะว่าเหลืออีกเยอะเลย
ไปเรียกตุ้ยนุ้ยมาลูก ไอ้ตุ้ยนุ้ยไปไหนลูกไหนวะ
มาแล้ว
มาแล้ว
มากันเบิดละ
ไปขึ้นรถเร็ว
ขึ้นรถ
ขึ้นรถลูกอันนี้ขึ้นรถเร็วกลับบ้านแล้วลูกเร็ว
อันนี้ขึ้นรถไปแล้วไปขึ้นรถครับ
ก็ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ แบบแต่เช้าแต่แดดจะส่งแล้วล่ะ ค่ะรจนาก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจเสมอมานะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ช่วงนี้อากาศก็น่าจะเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับบางพื้นที่เนาะก็ อากาศก็น่าจะหนาวแล้วนะคะ
ปลายฝนต้นหนาว
ค่ะ โอเคค่ะรจนากับพี่นายต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหนขึ้นรถยังเอ้ยตุยหนุ่ยขึ้นรถแหละ อะดือครับขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยตุยนุยตกอุ้ยอุ้ยลงไปลูกแล้วหนูจะลงไปได้ยังไง เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปลูก
คิดฮอดบ้าน ไปละ